สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Sek Food ค่ะ วันนี้นะคะแอดก็จะชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำขนมเทียนแก้วทานกันค่ะ สูตรนี้นะคะทำกินเองง่ายๆ ไส้เข้มข้นแล้วก็แป้งนุ่มข้ามคืนกันเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราก็มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมของเรานะคะ ก็จะมีถั่วเขียวซีกที่นึ่งแล้วนะคะ 350 กรัมค่ะ แล้วก็นำไปบดให้ละเอียดนะคะ พริกไทยป่น 1 ช้อนโต๊ะ น้ำมันพืชเศษ1/4ของถ้วยตวงค่ะ หอมเจียวตามชอบ กระเทียมโขลกละเอียด 40 กรัมค่ะ น้ำตาลทราย 100 กรัม และเกลือป่นครึ่งช้อนชาค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ เศษ1/4ของถ้วยตวงนะคะ พอน้ำมันร้อนเราก็ใส่กระเทียมโขลกละเอียดนะคะ 40 กรัมลงไปค่ะ เจียวให้กระเทียมของเรานะคะ มีสีเหลืองแล้วก็หอมกว่านี้ค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะในการเจียวค่ะ พอกระเทียมของเราเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เราก็ใส่ถั่วที่เราบดละเอียดนะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ทำการผัดนะคะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลทรายค่ะ 100 กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชา ตามด้วยพริกไทยนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็สามารถปรับรสของพริกไทยได้นะคะ พริกไทยเราก็จะใช้เป็นพริกไทยเม็ดนะคะ แล้วก็นำมาโขลกให้ละเอียดค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เราก็จะผัดแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนกว่าถั่วที่เราทำนะคะ มีความเหนียวกว่านี้ค่ะ แล้วก็ไม่ติดกระทะเทฟลอนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่หอมเจียวลงไปค่ะ ปริมาณตามชอบนะคะ บางคนอาจจะใส่เป็นต้นหอมซอยก็ได้นะคะ ตามชอบเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะผัดให้เข้ากันค่ะ เราจะคลุกเคล้าแบบนี้นะคะ จนกว่าหอมนะคะ เข้ากับตัวเนื้อถั่วของเราค่ะ พอเราผัดไปสักระยะแล้วนะคะ ถั่วที่เราผัดนะคะ ก็ได้ที่แล้วค่ะ อันนี้เราก็ปิดเตาแล้วก็พักให้เย็นก่อนค่ะ พอไส้ที่เราผัดแล้วนะคะ เย็นแล้วเราก็นำไส้ค่ะมาปั้นเป็นลูกกลมๆ แล้วก็ทำเป็นแบนๆแบบนี้นะคะ เราก็จะปั้นนะคะ ขนาดเท่าๆกันค่ะ เราก็จะใช้ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ ในการตวงแบบนี้นะคะ แล้วก็กดให้เป็นแบนนิดนึง เวลาเราใส่พิมพ์นะคะ จะไม่ล้นพิมพ์ค่ะ ส่วนผสมของตัวแป้งนะคะ ก็จะมีแป้งมันแล้วก็แป้งเท้ายายม่อม น้ำตาลทรายแล้วก็น้ำเปล่าค่ะ เราก็จะใช้แป้งมัน 120 กรัมนะคะ แป้งเท้ายายม่อม 30 กรัม น้ำตาลทราย 70 กรัม ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ อยู่ที่ 380 กรัมค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วก็คนจนกว่าน้ำตาลนะคะ ละลายค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็นำแป้งค่ะมากรองด้วยกระชอนตาถี่ค่ะ จากนั้นเราก็นำแป้งนะคะไปกวนค่ะ จะทำการกวนนะคะ พอให้แป้งอุ่นค่ะ พอแป้งนะคะ เริ่มจับก้อนตรงก้นกระทะแบบนี้แล้วนะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ยกลงจากเตาได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดเตาได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็กวนแป้งนะคะ ให้เข้ากันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็นำแป้งค่ะ ไปหยอดในพิมพ์ได้เลยนะคะ อันนี้เราก็กวนให้แป้งนะคะ กระจายออกจากกันแบบนี้ค่ะ การกวนแป้งจะทำให้แป้งมันนะคะ ไม่จับก้อนนอนก้นอยู่ที่กระทะนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้พิมพ์ซิลิโคนขนาด 5 เซนค่ะ ทาน้ำมันเล็กน้อยนะคะ ให้ทั่วๆแบบนี้ค่ะ เทแป้งค่ะ ใส่พิมพ์นะคะ ประมาณครึ่งพิมพ์ค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำไส้ใส่ตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วเราก็หยอดแป้งให้เต็มพิมพ์ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำการนึ่งด้วยไฟกลางประมาณ 10 นาทีนะคะ พอครบเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แป้งก็จะสุกแล้วก็จะมีลักษณะคือแป้งใสแบบนี้นะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ พักขนมให้เย็นก่อนค่ะ พอขนมเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะแกะนะคะ ขนมออกจากพิมพ์ค่ะ แล้วก็แซะตรงข้างๆก่อน แล้วก็เอาออกแบบนี้เลยค่ะ ก็จะออกง่ายแบบนี้เลยนะคะ เราต้องรอให้ขนมเย็นสนิทก่อนนะคะ ค่อยแกะค่ะ ไม่งั้นขนมของเราก็จะเละได้ค่ะ หน้าตาขนมเทียนแก้วของเรานะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟกันเลยนะคะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมเทียนแก้วของแอดค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยค่ะ ไส้เข้มข้นแล้วก็แป้งนุ่มข้ามคืนนะคะ สูตรนี้นะคะทำกินเองง่ายๆกันเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง Sek Food ด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ